เช้าวันที่แปด เมษายน ปีหกเจ็ด หลังจากที่ YouTube ช่องหลวงตาสินสังกะลีษี บิณฑบาตตอนเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราสองคนเอิร์ธ ศรี สังกะลี ก็ ทำหน้าที่เพิ่ม นำภัตตาหารไปถวายให้กับพระอาจารย์แดง นี่คือศาลา รอมรณะกำลังก่อสร้างอยู่ นะโผล่โผล่ได้เอาเอากระจกออก นะ กำลังก่อสร้างอยู่ ไปข้างหลังก็ได้ฟูดแผ่นไปข้างหลังออกไปข้างนอก อ่าเนี่ย กำลังก่อสร้างอยู่ หินปูนเนี่ยแถบนี้เอิร์ธเนี่ยปูน เออนี่เห็นไหม มีเหล็กมีอะไรสร้าง ศาลานี้ก็คือศาลารอมรณะซึ่งเกี่ยวกับ พระภิกษุสงฆ์นะครับวัดป่าบรณพระอินทร์หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย อาพาธ <coughs> หรือว่าถ้าเกิด ภาษาฆราวาสก็คือป่วยนี่แหละ ก็ถ้าเกิดป่วยหนักๆมากๆนะครับ ก็จะมาไว้ที่ รักษาตัวที่ศาลามรณะนี่แหละทำไมถึงเรียกศาลามรณะก็ป่วยเนาะป่วยหนัก ถ้าหายก็ได้บำเพ็ญเพียรต่อ แต่เกิดไม่หายก็นั่นแหละ อยู่ใกล้ๆเตาเผาแหละ เนาะ วันนี้ผมก็ พอหลังจากบิณฑบาตที่ช่องเม็กเสร็จ ช่อง YouTube หลวงตาสินสังกะลีษีก็ มาทำหน้าที่พิเศษนะครับ เหมือนอย่างที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านพูดหรือว่าหลวงตาพระสิ้นคิดพูด ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนี่แหละสาเหตุที่ผม ไม่บวช หรือหลายๆคน ที่เคยคอมเมนต์ทั้งชอบก็ชมไม่ชอบก็ด่า เพราะคนเรามีสองประเภทนะครับ ชอบกับไม่ชอบ ถ้าชอบก็ชมไม่ชอบก็ด่าบางทีก็คอมเมนต์มาเก่งเหลือเกิน ทำไมไม่บวชพระซะเลยผมไม่ใช่คนเก่งนะธรรมะผมไม่เป็นเลยนะ ผมใช้ประสบการณ์ผมมาฝึกมาฝนมาหัดมาเกลาเออมาขัดมาเกลานิสัยสันดานผม <coughs> สาเหตุที่ ผม ไม่บวชผมคิดว่าผมดีกว่าบวช ดีกว่ายังไงอย่างน้อยได้ทำคุณประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเกิดผมบวชเนี่ย ผมจะต้องทำ ทำประโยชน์ส่วนตัวไงคือ เป็นพระเนี่ยมันต้องสำรวมกายสำรวมใจสำรวมวาจา จะเดินจะเหินจะทำนู่นทำนี่มันไม่แคล่วคล่องเหมือนฆราวาสเหมือนกับปุถุชนหรอกครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องบวชก็ได้ นะครับ แค่เราบวชใจ ก็พอนะครับฝึกฝน ให้ใจคล้ายๆพระพอแล้ว นะครับ เพราะอย่างน้อยปุถุชนคนธรรมดาอย่างผมเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าน้ำพระอินทร์เนี่ย <coughs> ก็ยัง ได้ทำคุณประโยชน์ส่วนรวม อย่างพระพระอาจารย์แดงเนี่ย ท่าน เอ่อ ไม่ได้ออกบิณฑบาต ตั้งแต่ตั้งแต่ผมทราบมาก็เกือบเกือบเดือนแล้วนะ อย่างน้อย ก็มีลูกศิษย์ลูกหาอย่างผมหรือคนอื่นๆก็เอาข้าวนะครับภัตตาหารมาถวายท่าน อย่างพระเนี่ย ท่านก็มีกิจของท่านไงคือบิณฑบาตกลับมาท่านก็ต้องฉันแล้วฉันมื้อเดียวอะเนาะ ก็ต้อง ธรรมดาถ้าเกิดว่ามีอุปถากพระอุปถากก็มีอยู่แล้วแหละแต่ ท่านก็ต้องต้องทำกิจของท่านน่ะใช่ไหมแต่อย่างเราเนี่ย กินเวลาไหนก็ได้นะครับ หิวกินตอนไหนก็ได้แต่พระ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเป็นพระกรรมฐานนะครับพระปฏิบัติ ฉันมื้อเดียวฉันอาสนะเดียว ก็ต้องแบบนี้แหละ ทำอะไรได้ก็ทำนะครับมันมีคุณประโยชน์ส่วนรวม บางที ป่วยอาพาธเอออย่างน้อย ซื้อหยูกซื้อยา ไม่ทราบว่าจะมีอุปถากไหมไม่รู้ไปเอิร์ธ อันนี้เราอยู่ โลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่โลกมายานะอันนี้แต่มันก็คือสมมุตินั่นแหละ ทุกอย่างสมมุติหมด แต่เราไปยึดไง ไปยึดว่า <laughs> มันเป็นเรื่องจริง บางครั้งเรื่องจริงมันก็อาจจะไม่จริง มันไม่อาจแล้วไม่จริงนี่แหละ เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูด เออช่วยกันแกะ เนี่ย ประโยชน์ ที่เราทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นฆราวาสเป็นลูกศิษย์ บางทีพระจะวิ่งเอาข้าวมาส่ง ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็ไม่ใช่ไง เพราะพระก็ต้องอย่างที่พูดอะ สำรวมกายสำรวมใจสำรวมวาจาความแคล่วคล่องมันสู้พวกเราไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้ ป่วยอาพาธหยุกยงหยุกยากับพวกเรานี่แหละต้องคอยหาคอยปฏิบัติรับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์บวชบทวัดทำไงอะคะเนี้ยพระเต็มไปหมดเลย ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหข้าวเหนียว เพียบเลยซื้อมาโลนึง นี่แหละเขาบอกว่า อริยทรัพย์ให้กันไม่ได้ ทำเอาเองนะต้องทำเอาเอง จริงๆแล้วมันไม่ได้ตั้งใจมาทำคอนเทนต์นะคืออยากให้รู้ว่าทำไมชูศรีเชิญยิ้ม เก่งเหลือเกินทำไมไม่บวช ถ้าผมบวชก็อย่างที่บอก ผมจะวิ่งมาซื้อไก่ย่างวิ่งมาซื้อส้มตำถวายพระอาจารย์ได้ยังไง เป็นพระจะไปซื้อได้ยังไงอ่ะ พระซื้อไม่ได้ เข้าเข้าห้างยังแปลกเลยพระ พระอยากให้พระเข้าเซเว่นไงไปซื้อ ซื้อของ ก็ต้องอย่างนี้แหละมันต้องมี เด็กวัดมีสังกะรีอย่างผมนี่แหละ มันเหมาะแล้ว หลวงตาก็เล็งเห็นแล้วพระสิ้นคิดเล็งเห็นแล้ว ว่าการบวชกับไม่บวช อันไหนมันประโยชน์มากกว่ากัน อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดบ่อยๆพระก็ใช้คนทำเนาะ ไม่ใช่ว่าพระใส่ ผ้ากาสาวพัสของพระศาสดาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะต้องขึ้นสวรรค์ หรือจะต้อง เป็นคนดีอะไรไม่ใช่พระก็ใช้คนทำเหมือนกัน เพียงแต่เรานี่แหละ ฝึกฝน ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมให้จิตใจเหมือนพระคล้ายพระพอแล้ว โอ้ยถ้าเกิด บอกพระอยู่สบายกินหรูอยู่สบายกินฟรีหมดผมเน้นพระไปประเทศแล้ว คนมีทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าล้านคนทำไมมีพระ ไม่ถึงล้านน่ะ เอาทั้งทั้งที่วัดมีเป็นหมื่นๆนะหมื่นๆวัดทั้งประเทศอ่ะ ก็เพราะว่าพระอยู่ยากเหมือนที่ครูบาฉายท่านพูดเห็นไหม เห็นไหม คนติดคุกอยู่ง่ายมากกว่าอยู่คนติดคุกดีกว่าเป็นพระอีกครูบาฉายท่านพูดอ่ะเห็นป่ะ ใช่ไหมครับอาจารย์ อาจารย์ท่านไม่ค่อยพูด แต่ก็ก็ถามก็อะไรก็พูด เดี๋ยวเราเอา ข้าวเหนียวไว้ในถุงดีกว่ามันเอ๊ะเอาใส่คนจะมันจะมันใส่เลยดีกว่า จะได้ประเคนทีเดียว มีจานพอไหม ถ้าไม่พอเออเดี๋ยวพี่ไปเอานู่น เดี๋ยวพี่ไปเอาที่กุบาเออกุฏิกุบากุบาลิน อ๋อมีครับเอิร์ธไปช่วยพระอาจารย์อ๋อ ที่ผมเอามาครั้งที่แล้ว นี่ลูกศิษย์ มีข้าวสวยมีข้าว วันนี้ข้าวเหนียวซื้อมาอันนี้ข้าวสวยอันนี้ข้าวเหนียวอย่างนั้นเลยขอแสดงว่า อันนี้ข้าวเหนียวข้าวสวยมั้งอันนี้ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่นี่ อันนี้เทเลยดีกว่า ตัวไก่มันใหญ่ไก่มันเยอะ นี่แหละทุกคนจะได้รู้ว่าเพราะอะไรชูศรีไม่บวชที่หลังไม่ต้องถามนะบวชซะเลยเหมือนพูดประชดอ่ะ ผมไม่ได้เก่งธรรมะ แกะสิอืม แกงก็ต้องแกะ ส้มตำหน่อย โหนี่ผัดเลย จานมันเยอะ เดี๋ยวเอาแกะเลย เดี๋ยวพี่ไปล้างมือ อาสนะครับพระอาจารย์เสือครับ เดี๋ยวผมหยิบฮะตรงไหนครับ ไม่ต้องใช้เสื่อครับอาจารย์ ครับ นิมนต์เลยครับ เดี๋ยว ประเคนทีเดียว อันนี้แกะ ใส่นี่ เดี๋ยวก่อนนะครับ แกะนี่อีกที เมื่อคืนผมมานอนที่นี่ครับ ไป ครับ กุฏนี่ครับ ที่ของครูบาดลนะครับ แล้วผมไปวัดธรรมเจียมาครับ ประเคนเลยครับ สาธุ นี่แหละสาเหตุที่ ท่านถามมาหลายๆคนบางทีก็ถามด้วยความหวังดีบางทีถามด้วยความหมั่นไส้ถามด้วยความไม่พอใจ ถามด้วยความพอใจ แต่ผมก็ ลูกศิษย์หลวงตาลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าปนาไม่อินมันก็ขัดจิต ขัดใจ ขัดนิสัยขัดสันดานอย่างที่เคยทำ และสิ่งที่เราไม่เคยทำแบบนี้มันก็เป็นนิสัยเป็นบารมีที่หลวงตาพูด ก็สะสมบารมีสะสมนิสัยเนี่ยบารมีคือนิสัยนิสัยก็คือบารมีอันเดียวกัน เมื่อก่อนเราไม่เคยทำแบบนี้เราเคยจะทำสิ่งชั่วร้าย อีกทางหนึ่งที่มันมีแต่ทางเลวร้าย ทำลายตัวเองทำลายร่างกายตัวเอง อย่างน้อยเราก็ตัดกรรมชั่วทิ้งไปเหมือนที่หลวงตาบอก กรรมที่มึงเคยทำที่มึงสร้างไว้ ยังไงมึงก็ต้องได้รับ แต่ทำยังไง มึงจะหนักกลายเป็นเบานี่แหละมึงก็สะสมเอา มันมีอยู่สองสองอย่างบุญกับบาป ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้คน ขึ้นสวรรค์นะ ศาสนาพุทธสอนคนให้พ้นทุกข์พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ท่านตรัสเอาไว้ นี่แหละคือศาสนาพุทธ ศาสนาก็คือใจคน ธรรมะก็คือชีวิตของมนุษย์ทั้งโลกนี่แหละแต่มันอยู่ที่ใครจะใช้เป็นหรือไม่เป็นใครจะเข้าถึงหรือไม่ถึง เหมือนผมเมื่อก่อนก็ไม่เคยซึมซับ พระพุทธศาสนา ไม่เคยซึมซับธรรมะ ไม่เคยซึมซับพระพุทธเจ้า รู้แต่ศาสนาพุทธในบัตรประชาชน แต่ไม่เคยศึกษา ไม่เคยซึมซับ พอผมเข้ามาอยู่วัดป่าวนาธิอินทร์ผมก็ เริ่มซึมซับจาก รอบตัวเราคือ สมมติสงฆ์ พระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็แม่ชีทุกท่านเด็กวัดทุกคนได้มาซึมซับ มันก็เจอรอบข้างเรามีแต่ธรรมะมีแต่สิ่งดีๆ ไม่มีรักโลภโกรธหลงไม่มีอาฆาตมาตร้ายมีแต่รอยยิ้มมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ คนใจไม่ใช่ใจดีนะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่คนใจดีไม่ใช่ดีใจดีใจกับใจดีไม่เหมือนกันดีใจคือได้ของไง คือได้ได้ได้กิเลส ที่ที่ตัวเองพอใจนั่นคือใจดีไอ้ดีใจแต่ถ้าใจดีนี่แหละ เหมือนแบบที่หลวงตาพูดแล้วมึงอยากให้ใครมารักมึง มึงต้องรักเขาก่อน เหมือนกับมึงไปด่าเขาเหมือนเหมือนกับมึงไปด่าคนอื่นมันเท่ากับมึงด่าตัวเองนั่นแหละ เพราะมึงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเขาที่มึงด่า หลวงตาพูด สาเหตุที่มึงมองคนอื่นไม่ดีก็ใจมึงไม่ดีนั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นเอง นี่แหละธรรมะไม่มีอะไรมากมาย มันอยู่ที่นิสัยสันดานเราว่าเราจะเปลี่ยนได้ไหม เหมือนณตอนนี้ ศิลปิน ตลก เห็นไหม ไม่ใช่ว่าผมเข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันมันหมด หนทางทางตันจนมุมไม่ใช่ คนที่เข้ามาอยู่อย่างผมผมกล้าท้าด้วยยาก ดูปากผมว่ายาก ถ้าใจไม่แน่วแน่ ไม่ศรัทธาตัวเองอย่าศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยศรัทธาตัวเองก่อน ศรัทธาตัวเองก่อน ดูจิตดูใจดูหัวใจตัวเองก่อน ยาก ผมเข้ามาอยู่แรกๆก็ยากทุกข์แสนจะทุกข์พอได้ปฏิบัติบ้าง มันก็เริ่มคลายทุกข์ เริ่มอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้ หมดแรกๆโอ้โห ทั้งอดีตทั้งอนาคตโอ้โห ชีวิตมนุษย์มันมี อดีตอย่างเดียวเอออดีตด้วยอนาคตด้วยปัจจุบันไม่มีเลย จะนึกถึงแต่อดีตที่ทั้งๆที่มันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ อนาคตก็ยังไม่ถึง คนมันจะอยู่แต่ในอดีตและก็อนาคตแต่ปัจจุบันไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครนึกคิดด้วย ทั้งๆที่ อดีตก็ไม่จริงอนาคตก็มันมันมันก็ไม่จริงเพราะมันยังมาไม่ถึงไงอดีตมันก็ผ่านมาแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงมันไม่จริง เราอาจจะตายตอนนี้ก็ได้มันจะถึงเหรอมันก็ไม่จริงเนี่ยมันไม่แน่ ไม่มีอะไรแน่นอนบางครั้งสิ่งที่แน่มันก็ไม่แน่ เหมือนที่หลวงตาพูดอะ ของที่มึงอยากได้ มันไม่ได้หมายความว่ามึงจะต้องได้นะ ที่ผมพูดบ่อยๆคนอื่นได้ในสิ่งที่ผมไม่ได้ แต่บางครั้งในสิ่งที่ผมได้คนอื่นก็ไม่ได้เช่นกันเห็นไหมอันนี้คำพูดของครูบาดลมันกึกก้องในหัวตลอด เมื่ออยู่ตรงนี้มันทำให้ หนักเป็นเบาเบาหลุดพ้น ความอยาก มันลดน้อยลง ทุกวันนี้ที่เราเหนื่อยกัน มันไม่ใช่ ไม่มี มันไม่พอ ผมไม่ได้อิจฉานะตลกที่ดังกว่าผม รวยกว่าผม ตอนนี้ผมมาซึมซับธรรมะแล้วผมก็เข้าใจแล้วว่า สัจธรรมหรือ อนิจจังอนิจจานี่แหละ มันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอน สัจจะคือความจริงอนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จริงแต่เราไปยึด ว่ามันเป็นจริง สิ่งนี้สิ่งนี้ของกูหมดของกูหมดของกูหมด เรามานั่งวาดภาพดูสิครับ แม้กระทั่งแม่เรา ยังไงก็ไม่จริง แม้กระทั่งเมียเรายังไงก็ไม่จริง แม้กระทั่งลูกเรายังไงก็ไม่จริง ไม่มีจริงเลยแต่เราไปยึดว่ามันจริง พอไปยึดว่าจริงมันก็ทุกข์ โลกนี้คือละครยิ่งเป็นนักแสดงไงละครซ้อนละคร เล่นละครแล้วก็ชีวิตจริงมันก็ละครอยู่แล้วมาเล่นละครมันก็เท่ากับซ้อนละครครับอีกโอ้โหมันซ้อน มันซ้อนหลายซับหลายซ้อนอ่ะ นี่แหละ ทำไมดาราหลายๆคนเข้าวัดเข้าวาเห็นไหม เขาไม่ประมาท เขามาสร้าง สมบัติภายใน ทรัพย์ภายใน สมบัติใจ ซึ่ง หลังความตายมันน่ากลัว ที่เราอยู่ทุกวันนี้มันนรกทั้งเป็นเลยนะ แต่หลังความตายอ่ะ เราจะไปที่ไหนอ่ะ ใครจะเชื่อเรื่องอะไรก็เชื่อไปผมเชื่อเรื่องกรรม ผมไม่เชื่อ ที่คนเปลี่ยนแปลงกรรมได้ผมไม่เชื่อ ถ้าตราบใดคุณยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาไม่มีทางเปลี่ยนแปลงกรรมได้ ยิ่งพระอยู่ในศีลในธรรมยิ่งพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนแปลงกรรมไม่ได้ เหมือนที่ผมพูดบ่อยๆผมก็จำหลวงตามาแล้วจริงๆแล้วมันก็มันก็อยู่ในพระไตรปิฎก สี่อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทำไม่ได้คือ เปลี่ยนแปลงกรรมใครไม่ได้ ใครก็แล้วแต่สร้างกรรมใดไว้ก็ได้รับกรรมนั้นๆเอง สองปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝน ต้องทำด้วยตัวเอง สามความศิวิไลของธรรมะ สื่อทางด้านภาษาไม่ได้ ยากเสียเหลือเกิน สี่ ไม่ว่าใครแล้วแต่ถ้าไม่มีบุญวาสนาต่อกัน ไม่มีทาง ที่จะเข้าถึงธรรมะได้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเอง จะโกรธจะเกลียดก็คือตัวเอง จะอยาก จะไม่อยากก็ตัวเองนี่แหละ กิเลสรักโลภโกรธหลงอยู่ที่ตัวเองหมดอย่าไปโทษคนอื่น แล้วอย่าไปคิดสอนคนอื่น ดูตัวเองสอนตัวเอง นี่แหละธรรมะ เพราะทุกวันนี้ที่มันมีเรื่องมีราวนั่นแหละเพราะมันเหตุผลไง เราก็มีเหตุผลเขาก็มีเหตุผลสรุปแล้วต่างคนต่างมีเหตุผล ก็มีปากมีเสียง พอมีปากมีเสียงมันก็ขึ้นเริ่มขึ้นแรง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 จนทะเลาะ จนแทงจนเข่นฆ่า นี่แหละธรรมะ เขามีเหตุผลก็ช่างเขา เราไม่มี จบ จบที่เราเบาที่สุด เขาอารมณ์ร้าย เราเดินหนีซะ หลวงตาพูดตลอด ตาขาวดีกว่าตาเขียว ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เราไปเกลียดคนนู้นไปเกลียดคนนี้ไปด่าคนนั้นไปด่าคนโน้นอะไรเงี้ย ก็เพราะเราสร้างเหตุไง หัวจิตหัวใจเรานี่แหละความคิดเรานี่แหละ คิดเกลียดคนนู้นคิดคิดเกลียดคนนี้คิดอยากได้ไอ้นั่นคิดอยากได้ไอ้นี่ ทั้งทั้งที่มีอยู่แล้วก็มันไม่พอไงมันก็ทุกข์ ตลกดังๆหลายคนเนี่ย สังเกตเถอะ ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งผมไม่อยากตายแบบพี่หนุ่ม สีหนุ่มเชิญยิ้ม จริงอยู่ทุกคนเกิดมาต้องตายแต่ผมไม่อยากตายแบบนั้น ก่อนตายผมได้ ภาวนา ได้ดูหัวใจตัวเอง ได้ทำสิ่งที่ดีๆที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้คืออานาปานสติ ดูลมหายใจเข้าออก ถึงแม้ผมจะไม่ได้ทำเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่ได้ทำมากกว่าแต่ผมก็ทำสะสมไปเรื่อยๆทำแบบโง่ๆเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านพูด ทำแบบโง่ๆ ไม่ต้องไปหวังผลอะไรทำไปเถอะ ไม่ต้องไปคิดเป็นพระโสดาบันอนาคามีพระอรหันต์ไม่ต้อง แค่เราไม่ตกนรกก็พอแล้ว แค่จิตใจเราดีก็พอแล้ว นี่แหละธรรมะ พระสิ้นคิด ผมไม่ได้มาสอนท่าน แต่ผมอยากจะ เตือนสติ เฉพาะเพื่อนพ้องน้องพี่ผมแต่ท่านก็ได้ถ้าเกิดว่ามันดีก็เอาไปเอาไปคิดดูถ้ามันไม่ดีก็อย่าดู อย่าไปคิด นี่แหละเพราะความคิดนี่แหละ คิดดีมันก็ดีคิดชั่วมันก็ชั่วทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ไม่มีใครพาเราทุกข์หรอกนอกจากใจเราเองเท่านั้นน่ะ ที่ที่พาไปทุกข์ ความสุขมันอยู่ไหน ไม่มีหรอก ผมมาอยู่นี่มันก็ไม่ได้มีความสุข แต่มันมีทุกข์น้อยลงเท่านั้นเอง จากทุกข์เยอะๆน้อยลงน้อยลงน้อยลง นี่แหละครับ ใครจะศรัทธาอะไร ใครจะนับถืออะไรก็แล้วแต่ ผมพูดเสมอ คนที่ หากิน โดยสติปัญญาก็คือปัญญาของเขา ผมไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ตำหนิ ผมชื่นชมด้วยซ้ำ คนที่มาบอกเลขบอกหวย ให้ทุกคนรวย แล้วรวยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ใครจะเชื่อผมก็ไม่ได้ว่า แต่ผมคิดว่าคนที่มาบอกหวยบอกเลขเจ้าพ่อเจ้าแม่เสี่ยงเซียมซีจับปิงปองจุดประทัดจุดธูป ธูปมีเลข ประทัดมีเลข แล้วท่านลองคิดดูประทัด มีกี่กล่องมีกี่วัดอ่ะธูปมีกี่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 อันน่ะที่จุด เลขมีกี่อันในธูป เจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะไปหมด ท่านลองคิดดูอ่ะแสนคนน่ะในประเทศไทยมีโอ้โหเจ็ดสิบล้านแล้วโอ้โหเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะมากเลยแล้วให้มันไม่ถ้าไม่ถูกให้มันรู้ไว้สิ แล้วที่ไม่ถูกล่ะเก็บเงียบแต่ไอ้ถูกเนี่ยมันก็ขยายไง ถามว่า ผมไม่ได้ตำหนิผมไม่ได้ว่าเขามีปัญญานะ ที่เขาสามารถหากิน ตามสติปัญญาที่เขามี หากินทางนี้ ทุกคนไปเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่าอีก อยู่ที่ปัญญาแต่ละคน คนที่มีช่องทางหากินแบบนี้ถือว่าเขามีปัญญาผมสรรเสริญนะ แต่คนที่บริโภคจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะมีปัญญาเท่าเขาไหมผมก็ไม่รู้ผมก็สรรเสริญทั้งท่านที่เชื่อและท่านที่ไม่เชื่อและท่านที่ทำมาหากินแบบนี้ผมสรรเสริญหมด ผมไม่ได้ดูถูกและไม่ได้ติไม่ได้ด่า มันเป็นความเชื่อ ผมก็เคยเชื่อ ครั้งหนึ่ง แต่ผมมีเบรก ผมเอาความเป็นจริงมาวิเคราะห์ เฮ้ย มันจริงเหรอ อย่างนั้น คนรวยในประเทศไทยบ้านเราคงจะรวยเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วคนจนไม่มีแล้วถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ เหมือนที่หลวงตาพูดอันนี้คำหลวงตาพูดนะ ไม่มีหรอกเครื่องบิน เอ่อ พญานาคแอร์ไลน์ ไม่มีหรอกอวัยวะเอ่ออาวุธ ระเบิดนิวเคลียร์ของเอ่อท้าวเวสสุวรรณ <laughs> มีแต่มนุษย์นี่แหละที่ทำที่สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นความเชื่อในเมื่อเชื่อไปแล้วเนี่ย ทุกคนถอนตัวยากมาก ความเชื่อมันโดนกักขังเอาไว้แล้ว มันจะออกมายากมากๆเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับไม่ได้มาสอน แต่ ผมทำให้ท่านได้เห็นว่าการเป็นอยู่ของผมเป็นแบบนี้ สาเหตุใดที่ผมไม่สึกเอ้ยสาเหตุใดที่ผมไม่บวชขอโทษ ก็นี่แหละ อย่างน้อยผมก็ได้ทำคุณประโยชน์ ทำเพื่อไม่ได้หวังผลอะไร ทำแบบเพื่อศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์และศรัทธาตัวเองด้วยทำเพื่อ อย่างน้อยกรรมที่เราเคยสร้างมา มันก็หนักเป็นเบาเบาหลุดพ้นได้ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงกรรมใครได้ ขอให้ทุกท่านชมคลิปนี้ นะครับ ขอให้ทุกข์น้อยลง ทุกข์น้อยลง ทุกอย่าง เป็นความเชื่อทุกอย่างเป็นความคิด นี่คือธรรมะพระสิ้นคิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ขอให้ท่านทุกข์น้อยลงครับสาธุครับ